ปวดหัวปวดตาข้างเดียวครับปวดแบบออกแสบๆร้อนครับ หมอเขาบอกว่าน่าจะเกิดจากความดันแต่ว่าเรากินยาลดความดันแล้วมันก็ยังปวดเหมือนเดิม Ucore เราลองเข้าไปถามคนที่ว่าเขาเคยสั่งไปกินกินแล้วเป็นไงเขาบอกว่ากินแล้วกินดีเขาบอกงี้
แล้วพี่แบงค์สั่งมาทานกี่เม็ดแรกคะถึงรู้สึกว่าเออมันฉันดีขึ้นนะ
สองคืน
สองคืน
สองคืนผมลองกินคืนแรกสองเม็ดคืนที่สองสองเม็ดเลย พอรู้ว่ามันดีขึ้นอีกกระปุกก็ไปให้ญาติที่ต่างจังหวัดด้วยญาติก็สั่งกินเหมือนกัน
เออ เต็มสิบคะแนนพี่แบงค์ให้ Balance Ucore กี่คะแนนดีคะ
อ๋อสิบคะแนนครับ
อ่านะคะขอบคุณพี่แบงค์สวัสดีค่ะชิวจากบริษัท Balance Brand ค่ะวันนี้นะคะชิวอยู่ที่ตำบลบางเสาธงนะคะจังหวัดสมุทรปราการค่ะเคสนี้นะคะถ้าใครปวดหัวปวดมากๆปวดทุกวันปวดจนทนไม่ไหวนะต้องหยุดฟังนะคะแล้วก็ไม่ใช่อาการของโรคไมเกรนด้วยนะคะแต่ว่าจะเป็นโรคอะไรนั้นนะคะเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์ลูกค้ากันเลยดีกว่าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวช่วยแนะนำตัวหน่อยนะว่าชื่ออะไรอายุเท่าไหร่ตอนนี้ทำอาชีพอะไรอยู่คะ
ผมชื่อณัฐพงษ์แก้วสะอาดอาชีพบริการตัดผมชายครับผม
พี่แบงค์ค่ะก่อนเจอตัว Balance Ucore มีอาการยังไงบ้างคะ
ปวดหัวปวดตาข้างเดียวครับ
ปวดข้างเดียว
แล้วก็ ใช่ปวดปวดแบบออกแสบๆร้อนครับนึกว่าไมเกรนทีนี้ไปซื้อยามากินแล้วมันไม่ไม่หายมันก็ยังปวดเหมือนเดิมมันไม่มีการเบาเลยครับ
อ๋อ ค่ะ ค่ะถามหน่อยค่ะพี่แบงค์ว่ามันมันปวดเนี่ยคือปวดทั้งวันทุกวันเลยหรือเปล่าคะ
มันจะปวดมากปวดน้อยแล้วแต่บางทีเรานอนดึกบางทีเราใช้สายตาเยอะด้วยเกี่ยว
ค่ะ
การตัดผมด้วย
ทีนี้พี่แบงค์บอกว่าเป็นตอนนอนด้วยคือก่อนจะเข้านอนหรือว่านอนไปแล้วแล้วปวดขึ้นมา
ใช่ใช่ มันก็ตอนนอนมันก็เบาไหมก็ความพอเราพักผ่อนสายตามก็มันก็เบา
ค่ะ
แต่ว่ามันไม่หายปวดแต่ว่ามันเบาอยู่แต่ว่าเราตอนตื่นเช้าเราทำงานมันก็จะปวดเหมือนเดิม
อือฮึ ค่ะ ทีนี้มันมันส่งผลกระทบต่อการทำงานเรายังไงบ้างพี่แบงค์เพราะว่าพี่แบงค์ต้องตัดผมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่มันหงุดหงิดมากเลย
เวลาเวลาเราตัดแล้วอาการมันขึ้นมาพี่แบงค์ทำไงอ่ะ
ใช่มันก็มันก็น่ารำคาญมันหงุดหงิดนะครับมันมันทำให้เราอารมณ์เสียด้วยเวลาเราทำงานอย่างเงี้ยครับ
อืม ค่ะแต่มันทำอะไรไม่ได้เนาะพี่แบงค์ก็ต้องตัด
ใช่ครับ แล้วก็ต้องฝืน
แล้วมันใช้ความละเอียดด้วยนะ
ใช่ครับ
เมื่อกี้เห็นพี่แบงค์ตัดโอ้โหค่อยๆค่อยๆนะคะโกนนะคะแล้วทีนี้มีการไปพบคุณหมอไหมคะ
ครับ ก็ไปมาแล้วหมอเขาบอกว่าน่าจะเกิดจากความดัน
อือฮึ
หมอก็ลองวัดมันก็มีความดันอยู่นะแต่ว่าเรากินยาลดความดันแล้วมันก็ยังปวดเหมือนเดิม
อือฮึคือคุณหมอให้ยาความดันมา
อืม ใช่ครับ
ค่ะพอพี่แบงค์กลับมาก็มันก็ยังปวดเป็นเป็นหายๆอย่างนี้
ใช่ครับ
นะคะทีนี้มันถึงจุดไหนพี่แบงค์ที่แบบว่าโอ๊ยไม่ไหวแล้วมันจะต้องหาตัวช่วยแล้ว
มัน มันดูแล้วมันเรื้อรังเกินไปกินยาไม่หายเลยก็เลยไปดูผลิตภัณฑ์
ค่ะ
ใน ในเน็ตดู
ค่ะ
ก็เลยมาเจอ
ยูคอ
ครับผลิตภัณฑ์นี้ก็ลอง
นะคือตอนแรกที่เจอเอ่อที่ search อะค่ะเจอหลายๆหลายๆตัวไหมหรือว่าเจอตัว Ucore เลย
ก็ Ucore เรา ลองเข้าไปถามคนที่ว่าเขาเคยสั่งไปกินไปถามเขา
ค่ะ
ว่าเขาบอกว่ากินแล้วเป็นไงเขาบอกว่ากินแล้วโอเคกินดีเขาบอกงี้
พี่แบงค์ถามที่ไหน
ก็คนที่ว่าเข้าไปถามก่อน ถามผลิตภัณฑ์ที่ว่าเข้าไปถาม
อ๋อ
คนที่เคยซื้อแล้วก็ทีนี้เขาก็
อ่าฮะ
แล้วก็เข้าไปติดตามเขาแล้วก็ถามเขา
อ๋อถามจากผู้ใช้จริงเลยว่ามันจะดีจริงหรือเปล่า
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะคะแล้วก็วันนั้นก็เลยสั่งมาครั้งแรกพี่แบงค์สั่งมาลองทานกี่กระปุกก่อนคะ
อ่า สองแถมหนึ่งครับ
สองแถมหนึ่งเลยนะคะคือมั่นใจเลยว่ามันหาย
ใช่ครับ ใช่แล้วก็ราคามันก็มัน
นะ อืม
มันไม่ได้ถูกมากหรือแพงมากอ่ะ
ค่ะแล้วพี่แบงค์สั่งมาทานกี่เม็ดแรกคะถึงรู้สึกว่าเออมันฉันดีขึ้นนะ
สองคืน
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 จากที่เราเป็นมานานแล้ว
ใช่ผมลองกินคืนแรกสองเม็ดคืนที่สองสองเม็ดเลย พอรู้ว่ามันดีขึ้นผมก็ลดเหลือเม็ดคืนละเม็ด
เออ ค่ะนะคะ
แล้วก็เอาไปอีกกระปุกก็เอาไปให้ญาติที่ต่างจังหวัดด้วย
อืม
ญาติก็สั่งกินเหมือนกัน
อ๋อพี่แบงค์ค่ะคำว่าดีขึ้นเนี่ยอาการมันเป็นยังไงบ้างจ๊ะพี่แบงค์
มันเหมือนปกติอะครับมันไม่ปวดไม่อะไรแล้วเวลาเจอแสงมันก็ไม่แสบตาแล้วอะครับ
อืมนะคะ
มัน ที่แรกผมก็นึกว่าจะเป็นต้อกระจกต้อลมแต่มันไม่ใช่ เนี่ยเวลา เดี๋ยวนี้มันไม่แพ้แสงละ
ค่ะ
บางทีเราโดนแดดนิดนึงมันเหมือนกับมีไฟมาจี้ตาเราอะ
ค่ะนะคะมันมีการกระตุ้น
มันแสบร้อน
นะคะ
ใช่ครับ
นะคะตอนนี้ก็คือพี่แบงค์ก็ไม่ได้ต้องไปหาคุณหมอแล้ว
ไม่ได้ไปหาแล้วครับ
ค่ะก็คือทานแต่ตัว Balance Ucore เลยนะคะตอนนี้พี่แบงค์ทานมากี่กระปุกแล้วคะ
ใช่ครับ โหหลายกระปุกแล้วเนี่ยเป็นปีแล้วเนี่ย
เป็นปีแล้วนะคะขาดไม่ได้เลยแล้วญาติพี่แบงค์มีอาการอะไรคะพี่แบงค์ถึงให้เขาสั่งทานกิน
ใช่ครับ คล้ายกันครับคล้ายกันแพ้แสงอะไรเงี้ยครับ
อื ม ค่ะแล้วแล้วดีขึ้นใช่ไหม
คล้ายกัน แล้วก็ปวดหัวเหมือนแต่หมอก็ถ้าไปหาหมอเขานึกว่าเส้นเลือดในสมองอาจจะแตกได้อะไร
ค่ะตอนนี้เขาก็อาการดีขึ้นแล้ว
ดีขึ้นครับเขาก็กินเหมือนกัน
นะคะอยากให้พี่แบงค์ช่วยฝากหน่อยเผื่อว่าคลิปนี้จะเป็นทางออกให้กับคนที่เขาไม่ใช่อาการของไมเกรนนะคะแต่มีอาการปวดหัวหงุดหงิดนะคะหรือว่าแพ้แสงให้พี่แบงค์ช่วยฝากให้เขามาทานตัว Balance Ucore หน่อยค่ะ
อ๋ออยากให้พี่น้องคนไทยครับที่ว่ามีอาการแบบผมนะครับลองซื้อผลิตภัณฑ์ตัวนี้ทานดูนะครับรับรองเห็นผลแน่ครับผม
นะคะพี่แบงค์เป็นหน้าม้าหรือเปล่าคะ
เปล่าครับ <laughs> ไม่ได้เป็นหน้ามาครับ
<laughs> ไม่ได้เป็นหน้าม้าแน่นอนเนาะ
ครับ
นะคะเต็มสิบคะแนนพี่แบงค์ให้ Balance Ucore กี่คะแนนดีคะ
อ๋อสิบคะแนนครับ
อ่า นะคะขอบคุณพี่แบงค์มากเลยนะคะที่ไว้ใจให้ Balance Ucore ได้ดูแลสุขภาพนะคะ
ครับผมขอบคุณครับ
วันนี้น้องชิวก็เลยเอามามอบให้พี่แบงค์อีกสามกระปุกเลยค่ะเพื่อเป็นการดูแลสุขภาพต่อไปอีกนานๆนะคะ
อ๋อขอบคุณครับ ครับ
ใครนะคะที่มีอาการเดียวกันกับพี่แบงค์นะคะแล้วต้องการหาทางออกนะคะหรือคนที่คุณรักนะคะมีอาการแบบนี้อยู่นะคะก็สามารถติดต่อนะคะสั่งซื้อ Balance Ucore ได้ที่ตัวแทนทั่วประเทศเลยเพราะว่า Balance Ucore นะคะจะไปเสริมสร้างภูมิคุ้มกันในร่างกายนะคะและที่สำคัญนะคะ Balance Ucore มีอย.มีฮาลาลนะคะศาสนาอิสลามสามารถทานได้ค่ะก็ฝากไว้หนึ่งข้อคิดนะคะต้นทุนของการดูแลสุขภาพมักถูกกว่าต้นทุนของการรักษาเสมอค่ะใครนะคะที่มีอาการนะคะก็อย่าปล่อยให้เป็นหนักๆนะคะไม่อย่างนั้นนะคะมันอาจจะสายเกินไปนะคะเคสหน้าชิวจะไปที่จังหวัดไหนนะคะก็อย่าลืมติดตามชมได้ที่ Balance Brand ทุกช่องทางทุกแพลตฟอร์มค่ะวันนี้นะคะชิวและพี่แบงค์นะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ครับ